ขอเชิญทุกท่านร่วมยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที
สวัสดีครับ ราชวินิตบางแก้วน่าจะเป็นสีส้มนะฮะ สีส้มดำ ราชวินิตบางแก้ว อ่า
นะถ้าคนที่เกอร์อย่างดีพยายามลงไปปรับตัวให้ได้เพื่อนในทีมก็ต้องช่วยกัน เอ้ยแมตช์ต่อแมตช์ถ้าสามแต้มก็เป็นเก้านะ นะเราใกล้ใกล้ใกล้จะถึงความฝันแล้วนะครับเป้าหมายของเรานะมันต้องเข้ารอบสี่ทีมก่อนนะครับ แล้วมันอยู่ที่พวกเรานะ
สี เหลือง
ไม่ใช่แค่สิบเอ็ดคนนะ
เขียวนะฮะ
แล้วก็
เป็น
ทีมงานทั้งหมดนะครับแล้วเพื่อนที่ที่อยู่บนหนังอาจารย์นะครับช่วยกันนะ
เทพศิรินทร์
เฮ้ย อย่าลืมนะดูกองเชียร์นะ มีกองเชียร์เรามาดูนะที่นี่บ้านเรานะ อย่าให้ใครมาเอาสามแต้มจากเรา เราเก็บให้หมดใครเข้ามาเก็บให้หมดเก็บให้เกลี้ยงทำได้เว้ย
ไป
โอ้ย
ดังดังช่วยกันช่วยกัน เฮ้ย สมาธิดีนะสิบนาทีแรกหนึ่งสองสาม เฮ้ยลงไปขู่หน่อย เฮ้ย
มีกองเชียร์มานะฮะเทพศิรินทร์ฝั่งนี้ด้วยนะครับ อืม
เฮ้ย มาต้นวัดเลย แล้วดันเร็วๆดันเร็วๆ
มาแล้วครับ ที่มานี่คือแดดนะครับ เทพศิรินทร์นะฮะ อยู่ในชุดสีเหลืองเขียวกางเกงขาวนะฮะบุกจากซ้ายไปขวานะฮะถ้ามุมนี้นะฮะ ส่วนราชวินิตบางแก้วก็คงเป็นสีส้มดำบุกจากขวาไปซ้าย เอาละ ตอนนี้เริ่มเขี่ยเกมไปแล้วเขี่ยลูกไปแล้วนะฮะเปิดเกมแล้วเราไปประจำมุมของเราดีกว่าน่าจะมีร่ม ให้ดูอยู่ น้องๆฝั่งนี้ตัวสำรองของราชวินิตบางแก้วนะฮะ ผลของ เมื่อวานไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีคู่อะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรา ลองสอบถามข้อมูล จาก พี่ๆ เจ้าหน้าที่ดูนะฮะ เมื่อวานเมื่อวานแข่งไปกี่คู่นะฮะ
เมื่อวาน เมื่อวานไม่ทราบครับผมอยู่คลองหก
อ๋ออยู่คลองหก
ครับเมื่อวานมีแมตช์อยู่นู่น
อ๋อแล้วที่คลองหกเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ
สนุกดี
สนุกดี
ครับผม
ร้อนนิดๆ
ร้อนนิดๆนะครับ ครับไม่ได้ไปติดตามเลยฝั่งฝั่งคลองหกสองสนามนี้ก่อน อ๋อ ยังไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันนะเพราะว่าพี่เขาไป ประจำอยู่ที่สนามคลองหกในรุ่นสิบเอ่อสองกับสิบสี่นะฮะ งั้นเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะจะติดตามผลมาให้ครับว่า เมื่อวานมีการแข่งขันไปกี่คู่แล้วก็ผลเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้เรา ขึ้นไปประจำตำแหน่งของเราก่อน แล้วก็มุมนี้นะครับเป็นมุมที่ผมเลือกให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน อาจจะไกลนิดนึงครับกล้องของเรากำลังขยายหรือการซูมนี่มีไม่มากนะครับเป็นกล้องตัวเล็กมาก ยังไม่มีงบประมาณซื้อกล้องตัวใหญ่นะ แต่ใหญ่ๆมากเลยครับหนักเอาแค่เล็กๆแค่นี้แหละครับพอ อ่า พอเวลา เดินทางไปทำงานก็จะ สบายๆหน่อยครับนี่ มาดูเกมกันต่อเลยครับ ราชวินิตบางแก้วชุดสีส้มดำนะฮะ เทพศิรินทร์ก็เป็นสีเหลืองเขียวกางเกงขาว ตอนนี้เป็นลูกตั้งเตะของ ราชวินิตบางแก้วครับ พยายามจะลังกาหลังลูกนี้ ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงกิจกรรม อีกหนึ่งกิจกรรมของ G โฟร์ ของเรานะฮะนั่นก็คือการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลหกคนชิงถ้วย G โฟร์ Cup นะฮะ ในรุ่นประชาชนทั่วไปไม่จำกัดอายุแล้วก็รุ่น ประชาชน วี ไอ พี สี่สิบ ปีขึ้นไปนะฮะ ของเราก็จะมีการ จัดการแข่งขันใน วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะ ก็อย่าลืมคอยติดตามชมกันด้วยนะฮะ เมื่อวานเราก็ได้ไป หาซื้อถ้วยรางวัลสำหรับรุ่น วี ไอ พี เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ เมื่อวันจันทร์นะฮะเราว่าจะไปแต่ ฝนดันตกซะก่อนนะ แต่ก็ยังฝนหยุดแล้วก็ยังไปซื้อได้นะฮะ ก็จบภารกิจด้วยดีในวันจันทร์แต่ตอนนี้นี่กลางสนามตรงนี้มีอาการบาดเจ็บของนักกีฬาแล้วฮะตอนนี้ต้องใช้แพทย์สนามลงมาดู เป็นจังหวะ ได้รับบาดเจ็บนะฮะตอนนี้ เพิ่งเริ่มต้นเกมเท่านั้นเองนะฮะตอนนี้ สำหรับกิจกรรม ฟุตบอลกรมพละศึกษานะฮะก็จะมีกันจนไปถึงวันที่ นัดชิงชนะเลิศก็จะเป็นวันที่สิบเก้ามกราคมนะฮะ ก็อย่าลืมคอยติดตามดูด้วยนะฮะซีโฟก็จะพยายาม เก็บบรรยากาศการแข่งขัน ให้ได้มากที่สุดนะฮะของหลายๆคู่ แต่คงจะต้องมาเน้นในรุ่นของสิบแปดปีนะครับเพราะว่า จะได้ ข้อมูลต่อเนื่องนิดนึงครับว่าเราเริ่มต้นมาก็ เก็บบรรยากาศของน้องๆในรุ่นสิบแปดปีกันเป็นส่วนใหญ่นะ ถ้าวันไหนรุ่นสิบแปดปีไม่มีแข่งนะฮะ ผมมีเวลาว่างก็จะแวะมาเก็บบรรยากาศรุ่นสิบหกปีให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมคอยติดตามดูกันใน YouTube ช่อง G.Folk Sport Club นี้นะฮะ กดติดตามกันได้นะฮะแชร์ต่อได้แชร์เลยนะครับผมคอมเมนต์ได้นะฮะ หรือใครมี กิจกรรมกีฬาที่ไหนอยากให้ G-Folk ไปถ่าย ทำ คลิปวิดีโอไว้ให้ได้ดูก็ เสนอมาได้ครับ ถ้า ว่างมีโอกาสมาเหมาะหรือไปไม่ลำบากมากนะก็จะไปถ่ายภาพบรรยากาศกิจกรรมมาให้ดูกันครับ หรือถ้าใครอยากจะ ดูการอัปเดตข้อมูลการสื่อสารกิจกรรมต่างๆที่ G-Folk ได้จัดขึ้นก็ติดตามได้ในที่ เพจ G-Folk Sport Club เหมือนกันนะฮะก็ กดถูกใจแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับ สอบถามข้อมูลได้นะคุยกันได้ทาง เพจได้เลยนะฮะ อ่าตอนนี้เรามาดูเกมกันต่อครับผม ในขณะที่ท่านผู้ชมกำลังได้ชม คลิปวิดีโอการแข่งขันน้องๆครั้งนี้ก็ อาจจะ ไม่ได้โหลดคลิปลง เร็ว เท่าไหร่นะเพราะว่าข้อมูลเยอะมากก็ค่อยๆทยอยโหลดลงนะฮะอาจจะผ่านมาหลายวันแล้วหลังจากที่มาอัดวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไว้ให้น้องๆได้ดูศึกษาการเล่นของตัวเองแล้วก็เพื่อนๆทีมอื่นๆบ้างนะ เอาไว้ไปปรับปรุงแก้ไขกัน จีโฟก็จะพยายามถ่าย ให้เต็มเวลามากที่สุดนะฮะ ครึ่งละสี่สิบห้านาทีแล้วก็จะพยายามถ่ายให้ได้เยอะที่สุดเลยฮะ เพราะว่าคลิปของเราไม่มีการตัดต่อนะฮะ เอาละครับ ลูกนี้ฟาวไปก่อน ยังไม่ผ่านฮะ เอาละ ตอนนี้ที่สนามศุภชลาศัยก็มีการแข่งขันกีฬานักเรียนของกรมพละศึกษาเหมือนกันฮะ ก็ ฟาวนะฮะตรงนี้ ใบเหลืองไปนะครับเทพศิรินทร์ กรมพละศึกษาก็มีจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาอยู่ที่สนามศุภชลาศัยนะช่วงนี้ก็ รุ่นสิบแปดปีก็เลยต้องย้ายมาแข่งที่สนามเทพหัสดินแทนนะฮะ อาทิตย์หน้าก็คงจะกลับไปแข่งที่สนามศุภชลาศัยเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้นักกีฬาบาดเจ็บนะฮะ ราชวินิตบางแก้ว เดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันในคลิปต่อไปเลยดีกว่าพักสักครู่นะครับ